เรื่อง เรื่องการเมือง เรื่องที่วันนี้ใช่ไหมของท่านนายกรัฐมนตรีผมว่าหลายท่านก็คงได้ฟังวิเคราะห์ไปแล้วเนาะโหผมว่าทุกช่องอะวันนี้ หลายๆช่องเขาก็มีการวิเคราะห์กันในรายการก็มีการเล่าไปแล้วบางส่วน เพียงแต่ว่าปลายทางของท่านนายกรัฐมนตรี คือ จะลงเอยแบบไหน เท่าที่ สอบถาม ก็แน่นอนแหละคุณผู้ชมครับมันมีทั้ง ลงเอยโดยการต้องพ้นตำแหน่งกับบางคนบอกมันไม่ควรจะพ้นนะเพราะบางคนบอกคือนายกยังไม่ได้ทำความเสียหายเกิดขึ้นเพราะแค่คุยโทรศัพท์มันยังไม่มีความเสียหายที่แบบเห็นชัดเจนว่าคืออะไรอ่ะ อันนี้คือฝ่ายที่เขายังเชื่อมั่นนายกแต่ถ้าถามจากทางฝั่งนักวิชาการ ที่คุยนอกรอบแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านกันแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อน อ่ะอย่างบางท่านเอ่ยชื่อได้อย่างอาจารย์เจตโทนวนิกคืออาจารย์เจตท่านก็ท่านก็ตรงไปตรงมา อาจารย์เจตบอกวันข้างหน้าซึ่งคาดการว่าอาจจะออกมาเป็นเก้าสิบเลย เก้าสิบก็คือพ้นสภาพ ต้อง ต้องออกจากนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีนักวิชาการบางท่าน ประเมินว่าถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยจริงๆ อาจจะออกแปดต่อหนึ่ง ซึ่งถ้าแปดต่อหนึ่งก็ยังไม่รอดนะ นี่ผมพยายามจดนะเวลาคนไหนก็ให้ข่าวเอาไว้ว่า ผลจะออกมาประมาณเท่าไหร่ เพื่อจะดูว่าเอ๊ะ <laughs> ทำไมนักวิชาการเขาคาดการณ์แล้วมันเป๊ะขนาดนี้มันเพราะอะไรถึงมั่นใจว่าจะออกมาเป็นแปดต่อหนึ่งสำหรับผลในวันข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นเพราะวันนี้ที่ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันเจ็ดต่อสอง แต่มีนักวิชาการท่านบอกเป็นแปดต่อหนึ่ง ซึ่งถ้าแปดนายกก็คือไม่รอดซึ่งถ้าไม่รอดคราวนี้จะเป็นใคร ก็มี บางท่านเป็นผู้ใหญ่ ก็บอกว่า อาจารย์ชัยเกษมจริงๆอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งวันนี้ได้ดูมาตอนที่สัมภาษณ์คุณผู้ชมถ้าใครไม่ได้ตามผมเล่าให้ฟังอะเนาะคือวันนี้นั่งคุยกันในกองแล้วบอกเฮ้ยไปคุยกับอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริหน่อยเพราะท่านยังมีบัญชีรายชื่อของการเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ คือตอนแรกคุยกับอาจารย์ชัยเกษมอะคุณผู้ชมฮะ คือท่านเองก็บอกว่าถ้าให้เป็นท่านพร้อมนั่นคือครั้งที่หนึ่งนะที่คุยกับท่าน พอครั้งที่สองคือวันเนี้ย อาจารย์ชัยเกษมท่านก็พูดแปลกๆว่า ไม่รู้ว่าเพื่อไทยอยากให้ผมเป็นหรือเปล่า คืออย่าลืมว่าถ้าเรามองข้ามช็อตไปถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วถ้าเกิดนายกเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจริงๆมันจะต้องกลับมาเลือกเพราะมันไม่ได้ยุบสภาถูกไหมฮะ มันไม่ได้ยุบสภาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับมาเลือกจากบัญชีซึ่งจากบัญชีก็อย่างที่ทุกท่านทราบมีคุณพีรพันธ์คุณอนุทินคุณจุรินทร์ ถูกไหมครับแล้วก็อาจารย์ชัยเกษมซึ่งลุงตู่อันนี้ตัดท่านทิ้งเลยเพราะลุงตู่ยังไงทุกคนวิเคราะห์ตรงกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงตู่ไม่กลับมาแน่นอนตอนนี้ มันก็จะเหลือแค่สี่คนแต่วันนี้ที่แปลกคืออาจารย์ชัยเกษม บอกว่า ผมไม่รู้ว่าเขาอยากจะให้ผมเป็นหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้มีภาพอาจารย์ตีกอล์ฟจำได้ใช่ไหมฮะแล้วตอนตีกอล์ฟอาจารย์บอกผมก็แข็งแรงถ้าให้ผมเป็นผมก็พร้อม แต่พอวันนี้พอนายกถูกสั่งก็ได้ มันก็เลยงงไหมว่าถ้าอาจารย์ชัยเกษมซึ่งอยู่ในบัญชีรายชื่อแล้วไม่ได้เป็น เอาเพื่อไทยจะเอาใครอ่ะ จนกระทั่งมีคนกระซิบกระซิบนะจริงเท็จประการใดอันนี้แค่กระซิบเราคุยกันเล่นๆนะอย่าไปจริงจังมากนะอันนี้คุยกันแลกเปลี่ยนกัน ถึงที่สุด จะไปใช้บริการ ของคุณอนุทิน เป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมช่วยผมวิเคราะห์หน่อยก็ได้ อันนี้คนที่พูดนี่น่าเชื่อถือเลยนะ ถือว่าเป็นแหล่งข่าว เพราะวันนี้อาจารย์ชัยเกษมส่งสัญญาณว่าเขาไม่อยากให้ผมเป็นหรอก แล้วอาจารย์ท่านเองอะต่อให้แข็งแรงเนี่ยแต่ท่านก็ยังไม่ได้แบบเขาเรียกยังไม่ได้แบบฟื้นฟูแบบร่างกายแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกใช่ไหม แล้วอยู่ๆก็มีผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าถึงที่สุด เดาใจคุณทักษิณ แปลกเนาะทำไมต้องเดาใจคุณทักษิณเนาะเรื่องแบบนี้เนาะ <laughs> ผมพูดเยอะไปเดี๋ยวคนเอาไปไอ้นี่อีกว่าวะเนี่ย อาจจะกลับไปใช้บริการ ของคุณอนุทิน ก็นั่งคุยว่าโหถ้าเป็นคุณอนุทินก็หมายความว่าคุณอนุทินคือนายกสิวันข้างหน้าถ้าเกิดอุบัติเหตุกับคุณอุ๊งอิ๊ง อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะ ถ้าสมมุติเพื่อไทยเลือกอาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาจริงๆคำถามคือมวลชนรับได้ไหม คุณจตุพรเนี่ยบอกเป็นใครก็ได้ต้องมาตามกลไก แต่ต้องไม่ใช่อุ๊งอิ๊ง ซึ่งถ้าฟังแค่คุณจตุพรแต่ยังไม่ได้ไปซาวเสียงนะฮะว่ากลุ่มมวลชนเขาเนี่ยเขาจะได้ไหมแล้วที่ทำไมต้องไปสิงหาปรากฏวันนี้คุณสมชายแสวงการบอกสิงหามีคดีชั้นสิบสี่อีก ซึ่งเข้าใจว่าผลจะออกตอนนั้น ก็เลยบอกอ๋อ อ๋อแต่พูดเยอะไม่ได้นะ <laughs> เออเข้าใจใช่ไหมที่วันนี้พี่ตู่จตุพรแกบอกว่าเดี๋ยวจะมีการไปชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง ก็คือวันกลางเดือนสิงหาแล้วก็มาสัมพันธ์กับคุณสมชายแสวงการบอกจะมีคดีชั้นสิบสี่ ซึ่ง อาจจะมาผนวกกับ ของคุณอุ๊งอิ๊งจะออกประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนนี่เดือนอะไรนะกรกฎาใช่ป่ะมกราคมกุมภามีนาเมษายนมิถุนากรกฎาสิงหากันยา สิงหาอ๋อกรกฎาสิงหา เราก็ไม่กล้าก้าวล่วงศาลท่านนะเนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าจับจากเวลาก็น่าจะประมาณเดือนครึ่งกรกฎาเดือนครึ่งคดีคุณอุ๊งอิ๊งกรกฎาเอามันก็สิงหากลางเดือนนี่หว่าเดือนครึ่ง ชั้นสิบสี่พี่เอสมชายที่เรียกพี่นี่คือเรารู้จักกันนะแต่ทุกคนบอกนี่ไงมึงเป็นฝ่ายนั้นเลย ฟังทุกฝ่าย เออวันนี้ไปจริงวันนี้ลืมคือไม่ใช่ลืมหรอกวันนี้ คือจะให้ทีมข่าวไปสัมภาษณ์คุณคำปากาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เปิดในรายการก่อน คือผมมาฟังทุกฝ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ แหล่งข่าวคาดการณ์คดีคุณอุ๊งอิ๊งก็ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนถ้าเดือนครึ่งมันก็ไปลงล็อกสิงหากลางเดือนพอดีคดีชั้นสิบสี่ที่คุณสมชัยแสวงการบอกมันก็น่าจะไปออกช่วงสิงหากลางเดือนพอดีแล้วทมวลชนก็จะออกกลางเดือนสิงหาเหมือนกัน ผมนึกไม่ออกอะตอนเนี้ย คือเอาจริงนะนั่งนั่งทำงานก็คุยกับเมย์คุยกับ แล้วก็จะกลับไปคืนดีกับคุณอนุทินยังไง <laughs> นึกออกไหมแต่อย่างว่าการเมืองอะ เราก็เคยเห็นใช่ไหมถึงวันหนึ่งอะ อ่ะก็ไม่มีอาจจะบอกว่าไม่มีคุณอุ๊งอิ๊งแล้ว แล้วก็กลับมา อันนี้เขาเล่านะเขาเล่านะผู้ใหญ่เขาวิเคราะห์ท่านจดเอาไว้แล้วกันถ้ามันจริง แสดงว่าก็แม่น ท่านอยากไม่อยากใครตอนนี้ ตัดไปก่อนเพราะผลที่สุดถ้าสมมุติท่านนายกเกิดอุบัติเหตุต้องกลับไปที่บัญชีรายชื่อ รู้ใช่ไหมก็อย่างที่ผมบอก จะให้คุณพีรพันธ์เสียงพรรคของคุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเออมีคนพูดน่าสนใจ คำนี้เราก็เคยเห็นสมัยก่อนใช่ไหม นี่แลกเปลี่ยนกันนะผู้สูงอายุตีหนึ่งสิบเจ็ดแล้วห้าพันกว่าท่าน เอ็มเมย์เขาน่าจะคุยแล้วมั้ง ทำไมคนดูผมเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการทำนายดวงมงดวงเมืองกันจังเลยนี่นะฮะ อ๋อที่เขาบอกดวงของคุณอนุทินใช่ป่ะดวงคุณอนุทินใช่ไหม อ๋อเออป้าฟองพูดเอาไว้ป้าฟองสนาน ดวงคุณอนุทินถ้าจะดีคือต้องดีเดือนนี้เดือนหน้าโดยประมาณ อ้าวแล้วเดือนหน้ามันกลางสิใช่ป่ะ กรกฎาคมสิงหาเอ๊ะใช่ป่ะใช่เนาะเดี๋ยวก่อนตกเดือนละมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานี่เข้ากรกฎาถูกป่ะกรกฎาก็สิงหา อืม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  ทำไมดวงจะดีสิงหา อ๋อ เออจริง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 นี่ฮะ คือไม่รู้เลยอ่ะ คือใครทำนายแม่นไม่แม่น คือไม่ใช่หรอก แหมคือผมพูดแบบชอบวนกลับมาโหนวาลินเพราะคุยกับแกบ่อยสมัยก่อน อย่างโหนวาลินก็ยังเคยทำนายเลยคุณผู้ชมครับว่า คนนี้จะไม่ได้เป็นนายก แล้วแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อท่านนะนะ ซึ่ง ปรากฏขนาดโหรวารินทำนายบอกคนนี้ไม่ได้เป็นนายกอยู่ๆเขาได้เป็นน่ะ อ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็มีโหรคนอื่นอีกที่บอกเขาจะไม่ได้เป็นแต่เขาได้เป็นไม่ต้องถามว่าใครนะและเขาก็ได้เป็น คำถามคืออ้าวแล้วอย่างเงี้ยทำไมมันเกิดการคลาดเคลื่อน คำอธิบายคือ บุคคลคนนี้ที่เคยคิดว่าจะไม่ได้เป็นนายกแล้วได้กลับมาเป็นนายกเพราะไปทำบุญกับหลวงพ่อคูณ ท่านไปย้อนหาว่าใคร นายกคนไหนเคยไปทำบุญกับหลวงพ่อคูณ ผมก็ยังถามบอกเดี๋ยวก่อนนะทำบุญกับหลวงพ่อคูณเนี่ยแล้วแล้วได้เลื่อนขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของผลวารินนะแกแบบมันเป็นเรื่องของบุญกุศล เหมือนกับก่อนหน้านี้เหมือนดวงปิดและช่วงนี้ดวงเปิดเพราะได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่ดี ก็เลยทำให้ได้มาเป็นนายกนี่ฮะ เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ท่านอันนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะนี่ แป๊บนะคุณพิธาตอนนี้ยังไม่มีโอกาสเลย ถูกไหมเออนี่ฮะ คือตอนนี้ก็เป็นคุณเท้งแต่ก็ต้องยุบสภา แต่ก็จากแหล่งข่าว ยังไงเพื่อไทยก็ไม่ยุบฮะ <laughs> ต่อให้ยุบเขาก็ไม่ยุบครับเออ และอย่าลืมว่ามวลชนเรียกร้องคือให้ลาออกถูกไหมเออแล้วก็ดันมีข่าวว่าถ้าสมมติไม่ใช่ท่านอุ๊งอิ๊ง อาจจะพอรับได้ไหมถ้าเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูล ผมถ้าถามผมนะ ถ้าวันนี้ฟังอาจารย์ชัยเกษม <laughs> ผมว่ายากนะ ผมว่ายากนะ แล้วมันมีเรื่องอื่นที่เล่าสู่ที่สาธารณะไม่ได้เลยแต่ถ้าถามจากข้อมูลมา อาจารย์ชัยเกษม ถ้าสมมตินายกเกิดอุบัติเหตุผมว่าก็ไม่ใช่อาจารย์ชัยเกษม จดเอาไว้นะเป็นแค่บันทึกส่วนตัว ผมว่าไม่ใช่อาจารย์ชัยเกษม สำหรับส่วนตัวผม ยังไงก็ไม่ใช่ท่าน เพราะนอกจากท่านจะยืนยันแล้วว่าเขาคงไม่เลือกผมวันนี้มันยังมีน้ำหนักปัจจัยอื่นแวดล้อมเข้ามาอีกเนี่ยนะฮะ อาอาจารย์ชัยเกษมคือร่างกายท่านก็ถึงตอนนี้จะฟื้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้เต็มร้อยครับอันนี้อาจารย์ท่านก็ยอมรับว่าร่างกายท่านยังไม่ได้เต็มร้อย ช่องนี้ไม่ใช่ช่องใหม่ครับผู้ชมฮะช่องนี้คือช่องสำรอง คืออะไรเหรอไลฟ์ประชันกับ ปูจานคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆคืออะไรวะคนดูชอบส่งอะไรไหมผมงงๆเนี่ยนะฮะ คืออะไรเหรอครับ <laughs> ท่านพิมพ์ท่านรับผิดชอบด้วยนะเออ ท่านพิมพ์ท่านรับผิดชอบนะเออผมจะไม่ไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้นะ ฝากกดติดตามช่องสำรองผมด้วยนะครับผู้สูงอายุ ห้าพันสองร้อย คน ห้าพันสองร้อย คนฝากกดติดตามหน่อยนะครับคืนนี้ไม่มีอะไรนะคืนนี้มาคุยจริงจะคุยแค่เรื่องของ ของสีกาคนรู้ใจอยากคุยเรื่องนี้เลยเพราะความรู้สึกส่วนตัวคือ ใครเขาคือใครและเพราะอะไร ถึงทำให้ ถึงทำให้พระที่ ที่บวชมาสามสิบห้าพรรษาหวั่นไหวได้ ก็เลยพยายามไปหาว่าเขาคือใครและก็พยายามไปดูรูปว่าใช่หรือไม่ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงท่านนี้ก็ต้องยอมรับว่าเออก็สวยนะก็สวยเนี่ยฮะ คืออะไรปูจานคืออะไรไม่เข้าใจอันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ เนี่ยฮะ มีช่องสำรองสามช่องเท่านั้นครับ นี่ผมไม่ได้ตามเรื่องเกี่ยวกับคุณป๊อปอะไรเลยนะผมเห็นคนชอบทักเข้ามาเยอะจังเลย ทีมข่าวผมยังไม่ว่างครับเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้ปล่อยไปก่อนนะอันนี้ยังไม่ว่าง แล้วก็ยังไม่ค่อยทราบเรื่องด้วย พิมพ์บอกมาได้นะใครมีปัญหาอะไรพิมพ์เข้ามาในกล่องข้อความนะเออเดี๋ยวให้น้องๆเขาไปนั่งเปิดอ่านให้นะ ไลฟ์ตอนกี่โมงเหรอไลฟ์ตอนเที่ยงคืนสี่สิบครับ งงอะไม่รู้ เรื่องน้อง เรื่องน้อง นิตยาไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมฮะ นิตยาผมไม่รู้เลย แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาก็แล้วกันคุณผู้ชมครับ ถ้าเขาไม่จับก็สุดแล้วแต่เขาอะครับคุณผู้ชมฮะเนาะคือประเทศไทยถ้าถ้ามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆก็ต้องปล่อยอะ คือทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง วันนี้เราคุยกันแบบ คุยกันเรื่อยเปื่อยคุณผู้ชมฮะเราคุยกันเรื่อยเปื่อย มีแค่เรื่องของผู้หญิงของเจ้าคุณเนี่ยแหละฮะ ที่ที่อยากรู้ ผมว่าท่านก็ควรจะไปพักผ่อนได้แล้วนะตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับดึกมากแล้ว มีอะไรอยากรู้ไหมครับช่องจริงครับอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงชัยเอมเธอยังไม่นอนอีกเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อนักร้องแรป อันนี้ขอโทษนะอันนี้อันนี้คือแบบ <laughs> คือผมไม่รู้ผมอาจจะไม่รู้จักจริงโทษทีนะอันนี้คือไม่รู้จัก อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับให้ดรมาริกาไลฟ์ไปเลยเป็นคนบอกให้ไปเชิญดรมาริกาให้เขาไลฟ์เถอะครับคุณผู้ชมฮะให้เขาไลฟ์เถอะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวช่องผมปลิว <laughs> ให้เขาไลฟ์ของเขาไปเถอะครับไม่งั้นเดี๋ยวของผมปลิวเนี่ยฮะ มีสำรองแค่สามช่องครับช่องหลักช่องหลัก ช่องหลักมันเท่าไหร่สี่แสนกว่าแล้วก็ช่องนี้เท่าไหร่หกหมื่นกว่าแล้วก็อีกช่องหนึ่งเท่าไหร่สามหมื่นกว่ามีสามช่องครับคุณผู้ชมฮะ ทำเผื่อไว้เผื่อมันปลิว ด็อกเตอร์ปลิวแล้ว นอนดีกว่านะคุณผู้ชมนะวันนี้เข้ามาคุยกันแบบเรื่อยเปื่อย วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่จดบันทึกเอาไว้ว่าถ้าสมมุติเป็นไปตามที่บางท่านบอกว่า อาจจะไปจับกับ ภูมิใจไทยถ้านายกเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเราแค่จดบันทึกกันไว้เนาะว่าจริงหรือเปล่าคือถ้าจริงก็ <laughs> แสดงว่าแหล่งข่าวผมก็แม่นเนี่ยนะฮะ